สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ขอนำเสนอการดำเนินการตามมาตรฐานยกระดับการใช้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ดังนี้ค่ะ
สำนักงานได้สำรวจความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการ โดยการแจกแบบสอบถามผ่านทาง QR Code จำนวน 50 ชุด และเอกสารแบบประเมินจำนวน 111 ชุด ผลประเมินด้านการบริการจากผู้เข้ารับบริการในไตรมาสแรก มีความพึงพอใจร้อยละ 81.91 และไตรมาสที่ 2 ร้อยละ 85.23 ครอบคลุมทั้ง 6 ประเด็น โดยมีผลการวิเคราะห์ดังนี้ค่ะ
1. มีห้องน้ำให้บริการที่ไม่เพียงพอต่อผู้รับบริการ 2. ลูกจ้างและนายจ้างไม่สะดวกจะมารับบริการที่สำนักงาน 3. ผู้รับบริการไม่ทราบขั้นตอนในการรับบริการอย่างชัดเจน 4. ผู้รับบริการมีความคาดหวังในการให้บริการช่วงพักเที่ยงค่ะ 2. งานบริการ 1. ให้คำปรึกษาด้านคุ้มครองแรงงาน ความปลอดภัยในการทำงาน การส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ งานสวัสดิการ และมาตรฐานแรงงานไทย 2. มีช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากระบบ e-service และนักสำนักงาน 3. มีการบริการข้อมูลข่าวสารของสำนักงานผ่านศูนย์ข้อมูลข่าวสารทั้งรูปแบบเอกสาร รูปแบบสื่อออนไลน์ผ่านช่องทางออนไลน์ของสำนักงาน
สำนักงานได้ยกเลิกการขอสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านจากผู้มารับบริการ กรณีที่ต้องถ่ายสำเนาให้หน่วยงานเป็นผู้ถ่ายสำเนาแทนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย 5. ได้จัดทำแผนผังขั้นตอนการให้บริการที่มีระยะเวลาการดำเนินการณจุดให้บริการ และเผยแพร่บนสื่อออนไลน์ของสำนักงาน 6. ให้บริการสอบข้อเท็จจริงนายจ้าง ลูกจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ 7. มีคำสั่งมอบหมายให้มีเจ้าหน้าที่อยู่เวรพักกลางวันวันละ 2 คน และ 8 ได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้เพียงพอต่อการรับบริการเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
3. สถานที่บริการ 1. มีเครื่องวัดอุณหภูมิ เจลล้างมือ การลงทะเบียนผู้มาติดต่อ 2. มีฉากกั้นระหว่างเจ้าหน้าที่และผู้ที่มาติดต่อ รวมถึงให้เจ้าหน้าที่และผู้รับบริการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาการให้บริการ 3. การตรวจ ATK ของเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าตรวจสถานประกอบกิจการ 4. การฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อและทำความสะอาดสำนักงานสม่ำเสมอ 5. มีการจัดภูมิทัศน์และปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อให้ประชาชนนำไปรับประทานได้อย่างอิสระ 6. จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวก ได้แก่จุดนั่งพักรอเจ้าหน้าที่ หนังสือพิมพ์ให้บริการ โต๊ะเขียนคำร้องพร้อมตัวอย่างการเขียนคำร้อง ตู้เย็น น้ำดื่มฟรี บริการฟรี Wi-Fi มีที่จอดรถสำหรับคนพิการ มีบริการโทรศัพท์มือถือสาธารณะฟรี และมีถังขยะเคลื่อนที่ 4. การออกแบบระบบงาน 1. มีป้ายขั้นตอนการขอรับบริการณสำนักงาน 2. มีสมุดลงทะเบียนเข้ารับบริการของหน่วยงานณจุดให้บริการ 3. มีการจัดลำดับการให้บริการแก่ผู้มาติดต่อตามบัตรคิว 4. มีแผนผังแสดงขั้นตอนและระยะเวลาในการรับคำร้อง 5. มีคู่มือการให้บริการประชาชนตามพรบ.อำนวยความสะดวก ณ จุดให้บริการ 6. ข้อมูลเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ ซึ่งประกอบด้วยรูปถ่าย ชื่อสกุล ตำแหน่ง และหมายเลขโทรศัพท์ 7. มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ โดยมีการระบุขั้นตอน ระยะเวลาค่าธรรมเนียม และข้อมูลจำเป็นสำหรับการปฏิบัติงานไว้ในคู่มืออย่างชัดเจน และได้แจ้งเวียนคู่มือให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านได้รับทราบ 8. มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการและระบบการติดตามสถานะผู้รับบริการผ่านระบบออนไลน์ เช่น ระบบ e-service ที่ใช้ในการติดตามคร.7 คร.11 ผ่านทางอีเมล LINE และโทรศัพท์ 9. ให้บริการแบบฟอร์มการขอรับบริการต่างๆ โดยไม่ต้องกรอกซ้ำในการให้บริการครั้งถัดไป ได้แก่ แบบฟอร์มการขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย 5. การจัดสรรบุคลากร 1. มีการเสนอขอบำเหน็จความชอบกรณีพิเศษให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดเป็นประจำทุกปี 2. ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ 3. ทำกิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน เช่น งานปีใหม่ งานวันเกิด และงานทำบุญสำนักงาน 4. มอบถุงยังชีพให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ป่วยด้วยการติดเชื้อไวรัสโคโรนาช่วงพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านค่ะ 6. บุคลากรด้านการบริการ 1. การจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล IDP
2. ผลประเมินความพึงพอใจการให้บริการของเจ้าหน้าที่จากการประเมินจำนวน 93 คน โดยมีความพึงพอใจระดับมากร้อยละ 84.86
3. เจ้าหน้าที่สามารถให้คำแนะนำแก่ผู้มารับบริการด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานของกระทรวงแรงงาน เช่น กรณีที่ผู้มาติดต่อต้องการแจ้งขึ้นทะเบียนว่างงาน เจ้าหน้าที่แนะนำวิธีการติดต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ 4. เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ในแต่ละช่องทางของระบบออนไลน์ที่พัฒนาขึ้นดังนี้ค่ะ 1. ในช่องทางอีเมล เจ้าหน้าที่ต้องตอบกลับภายใน 1 วันในเวลาทำการ 2. ในช่องทางเว็บไซต์ เจ้าหน้าที่ต้องปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันทุกสัปดาห์ 3. ในช่องทาง Facebook เจ้าหน้าที่สามารถตอบกลับภายใน 1 ชั่วโมงในเวลาทำการค่ะ 7. ระบบการประเมินความพึงพอใจ
ผลประเมินด้านการบริการจากผู้เข้ารับบริการในไตรมาสแรก มีความพึงพอใจร้อยละ 81.91 และไตรมาสที่ 2 ร้อยละ 85.23 และในส่วนของผลการประเมินความพึงพอใจในการให้บริการ สสค.สงขลาบอทมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุดจากผู้รับบริการจำนวน 214 คน คิดเป็นร้อยละ 80.58 ค่ะ
8. คุณภาพการให้บริการและการจัดการข้อร้องเรียน สำนักงานมีคู่มือการปฏิบัติงานเกี่ยวกับภารกิจหลักและการจัดการข้อร้องเรียนที่รวดเร็ว โดยได้เผยแพร่ผ่านทางการเวียนหนังสือ และการถ่ายทอดวิธีการจัดการข้อร้องเรียนให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทราบในที่ประชุมประจำเดือน มีช่องทางการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ ได้แก่ วิธีการร้องเรียนด้วยตนเองผ่านทาง e-service และผ่านสายด่วน 1506 กด 3 มีคำสั่งมอบหมายงานกำหนดเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบหลัก และเจ้าหน้าที่ผู้สนับสนุนไว้อย่างชัดเจน ได้มีการจัดทำบันทึกการรับโทรศัพท์ในแต่ละสายที่แจ้งเรื่องข้อร้องเรียน เพื่อติดตามความคืบหน้า ในปีงบประมาณ 2565 นั้น สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ไม่มีการรายงานข้อร้องเรียนค่ะ 9. ช่องทางการให้บริการ
สำหรับช่องทางการให้บริการของสำนักงานที่มีอยู่แล้วนั้น มีทั้งหมด 6 ช่องทาง และต่อมาสำนักงานได้พัฒนาช่องทางในการให้บริการเพิ่มขึ้นอีก 5 ช่องทางค่ะ
10. สำนักงานยังมีระบบการติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการที่ชัดเจน เพื่อกรณีที่เกิดปัญหาจะได้มีการแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที เช่น กรณีมีการชุมนุมเรียกร้องของผู้ใช้แรงงาน จะมีชุดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการลงพื้นที่ชุมนุมทันทีจากการประสานงานผ่านกลุ่ม LINE ค่ะ 11. การแก้ไขปัญหาที่ท้าทาย เนื่องจากความล่าช้าในการส่งคล.11 ของสถานประกอบกิจการ สำนักงานจึงได้แก้ปัญหาดังกล่าว โดยการแจ้งเตือนให้สถานประกอบกิจการส่งแบบดังกล่าวเป็นเวลาล่วงหน้า ผ่านช่องทางการสื่อสารของสำนักงานค่ะ สำนักงานจัดทำ LINE บอทสำหรับการให้บริการปรึกษากฎหมายแรงงานเบื้องต้นอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมง เผยแพร่บนเว็บไซต์และ Facebook ของสำนักงาน ทำให้การบริการคำปรึกษาที่รวดเร็วขึ้นค่ะ 12. การทบทวนปรับปรุงการดำเนินงาน มีการนำผลปฏิบัติงานมาหารือและปรับปรุงในการประชุมประจำเดือนของสำนักงาน มีระบบติดตามไปรษณีย์ออนไลน์ ที่เจ้าหน้าที่เจ้าของเรื่องทุกคนสามารถติดตามจดหมายของตนได้ว่าถึงปลายทางเมื่อวันไหน หรือได้นำส่งเมื่อไหร่ ซึ่งสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ไม่จำกัด และรวดเร็วผ่านมือถือ สมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ค่ะ มีการปฏิบัติงานตามคู่มือของกรมที่เป็นปัจจุบันตามแนวทางของกรม และมีการเผยแพร่คู่มือการปฏิบัติงานเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถสืบค้นได้ง่าย และจัดทำทะเบียน Smart File เก็บข้อมูลสถานประกอบกิจการแทนการเก็บเอกสารที่เป็นกระดาษ 13. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของเจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้อง สำนักงานได้วิเคราะห์ปัญหาจากแบบสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ และนำมาสรุปร่วมกันในที่ประชุมประจำเดือนของสำนักงาน จึงได้จัดทำนวัตกรรมในการให้บริการคำปรึกษากฎหมายแรงงานเบื้องต้นผ่าน LINE Chatbot ที่สามารถให้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีแบบประเมินความพึงพอใจในการใช้ LINE Chatbot 14. บุคลากรด้านเทคนิค สำนักงานส่งเจ้าหน้าที่เข้าอบรมการอบรมไอทีเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ออนไลน์ และเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคติดต่อสื่อสาร หรือแก้ไขปัญหาด้านไอทีโดยกลุ่ม LINE IT กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กลุ่มเด็กไอทีกรมสวัสดิการค่ะ 15. ระบบฐานข้อมูล 1. มีการประชุมรวบรวมข้อมูลความพึงพอใจผ่าน Google Form และนำผลการวิเคราะห์ข้อมูลมาปรับปรุงระบบฐานข้อมูล และพัฒนาการให้บริการในการประชุมของสำนักงานเป็นประจำทุกเดือน 2. มีระบบจัดเก็บข้อมูล คือระบบทะเบียนสมาร์ทไฟล์หรือแฟ้มเอกสารออนไลน์ 16. ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการเข้าระบบออนไลน์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยให้ใช้รหัสผ่านเฉพาะตัวบุคคล เช่น ระบบรับส่งหนังสือ และเพื่อเป็นการป้องกันข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ทางสำนักงานได้จัดทำแผนป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และความเสี่ยงด้านภัยคุกคามไซเบอร์ และกำชับให้เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานปฏิบัติตามนโยบายและแผนป้องกันความเสี่ยงอย่างเคร่งครัดค่ะ 17. การบูรณาการวางแผนระบบ เจ้าหน้าที่ได้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ในการตรวจแรงงานและตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีคำสั่งแต่งตั้งชุดเฉพาะกิจ เพื่อตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการในโรงงานแปรรูปต่างๆ นอกจากนี้ยังมีระบบการปฏิบัติงานการบันทึกข้อมูลณเรือศูนย์แจ้งเรือเข้าออกที่เชื่อมโยงกับกรมเจ้าท่า 18. การพัฒนาระบบการให้บริการออนไลน์ ทางสำนักงานได้เปิดช่องทางการสื่อสารออนไลน์ เช่น Facebook Page บัญชี LINE สำนักงาน LINE Chatbot และการติดต่อทางอีเมล โดยมีงานบริหารทั่วไปทำหน้าที่พิมพ์เอกสารเพื่อรายงานผู้บริหารทราบ และมีคำสั่งสำนักงานที่ 49/2564 ลงวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 แต่งตั้งให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบในการตอบคำถามผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook LINE อีเมล ซึ่งจะตอบกลับภายใน 10 นาที เว็บไซต์ และโทรศัพท์ 19. การพัฒนาระบบ call center มาตรฐานการให้บริการทางโทรศัพท์ ทางสำนักงานได้ติดตั้งโทรศัพท์ไว้ที่โต๊ะเจ้าหน้าที่ เมื่อเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์รับสายจากผู้รับบริการ สามารถโอนสายต่อให้เจ้าหน้าที่ได้ทันที เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จะรับสายโทรศัพท์ในเบื้องต้น โดยดังไม่ให้เกิน 3 ครั้ง หากเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ไม่อยู่หรือไม่สะดวกรับสาย โทรศัพท์จะดังไปที่เครื่องของฝ่ายบริหาร ซึ่งฝ่ายบริหารสามารถรับและโอนสายไปให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ และเจ้าหน้าที่ call center สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานการบริการทางโทรศัพท์ที่กำหนด ซึ่งไม่มีข้อร้องเรียนจากผู้รับบริการ และมีการบันทึกประวัติการรับสายผ่าน Google Form ค่ะ 20. การบริการความต่อเนื่องในการให้บริการที่จำเป็น มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา และมีคำสั่งให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานณที่บ้าน Work from Home ตามวันที่ที่กำหนด โดยมุ่งเน้นการนำระบบ e-service มาให้บริการประชาชน
มีการเผยแพร่แผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน 6 เหตุการณ์ คือ อุทกภัย อัคคีภัย การชุมนุมประท้วง ก่อการร้าย ไฟฟ้าดับวงกว้าง โรคระบาดต่อเนื่อง เช่น เหตุอัคคีภัย มีฝึกซ้อมตามแผนเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 ผ่านช่องทางการสื่อสารของสำนักงาน
21. การขับเคลื่อนการให้บริการด้วยนวัตกรรม 1. ระบบสอบข้อเท็จจริงออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom และ LINE 2. มีระบบให้บริการคำปรึกษากฎหมายเบื้องต้นอัตโนมัติผ่าน LINE Chatbot 22. การปรับเข้าสู่ความเป็นดิจิทัลเพื่อรองรับ Thailand 4.0 สำนักงานได้พัฒนาระบบ LINE Chatbot เพื่อให้บริการให้คำปรึกษากฎหมายเบื้องต้นตลอด 24 ชั่วโมงอัตโนมัติ และ 23. การพัฒนาหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ 1. มีระบบให้บริการคำปรึกษากฎหมายแรงงานเบื้องต้นตลอด 24 ชั่วโมง แบบอัตโนมัติผ่าน LINE Chatbot 2. มีการจัดทำระบบทะเบียนรับส่งหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ 3. มีระบบ Smart File การจัดเก็บเอกสารข้อมูลสถานประกอบกิจการ 4. มีระบบการออกเลขหนังสือส่ง 5. มีระบบการออกเลขคำสั่ง และ 6. มีการจัดทำระบบติดตามไปรษณีย์ มาถึงในส่วนที่ 2 นะคะ การพัฒนาคุณภาพหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศตามแนวทางของรางวัลเลิศรัฐ
สำนักงานคิดค้นและพัฒนา LINE Chatbot สำหรับให้บริการคำปรึกษากฎหมายแรงงานทั่วไป 24 ชั่วโมง เพื่อแก้ปัญหาด้านการให้บริการคำปรึกษา ในเรื่องข้อจำกัดเรื่องเวลาทำการและการเดินทางมาสำนักงาน
โดยการใช้งานง่ายๆ คือ 1. เปิดแอปพลิเคชัน LINE สแกน QR Code เพื่อเพิ่มเพื่อน 2. หลังจากนั้นจะปรากฏเป็นข้อความกล่าวทักทายเพื่อนใหม่ของสสคสงขลาบอทและต่อด้วยข้อความลิงก์ประเมินความพึงพอใจ และจะปรากฏแถบเมนู ซึ่งประกอบด้วยเมนู ขอคำปรึกษา 3. เมื่อท่านคลิกเมนูนี้จะปรากฏข้อความพร้อมลิงก์คู่มือการพิมพ์คำถามในการปรึกษากฎหมายแรงงาน เพื่อให้บอทค้นหาคำตอบได้แม่นยำขึ้นค่ะ ท่านสามารถพิมพ์คำถามที่จะปรึกษาได้เลยทันที และระบบก็จะตอบกลับอัตโนมัติค่ะ หากคำถามท่านอยู่นอกเหนือจากที่ระบบตั้งค่าไว้ สสคสงขลาบอทก็จะแสดงข้อความติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ 4. เมนูติดต่อ จะแสดงข้อความการติดต่อเจ้าหน้าที่ของสำนักงานค่ะ 5. เมนูยื่นคำร้อง จะนำท่านเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ eService เพื่อให้บริการยื่นคำร้องออนไลน์ค่ะ 6. เมนูเว็บไซต์ จะนำท่านเข้าสู่หน้าเว็บไซต์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาค่ะ 7. เมนู Facebook จะนำท่านเข้าสู่เพจ Facebook ของสำนักงานค่ะ 8. เมนู YouTube จะนำท่านเข้าสู่หน้าบัญชี YouTube ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา และ 9. ในหน้าหลักของสสคสงขลาบอทจะแสดงแนวทางปฏิบัติด้านสาธารณสุข แผนผังขั้นตอนและระยะเวลาการร้องทุกข์ และที่อยู่สำนักงาน ระบบ GPS บน Google Map อีกด้วยค่ะ และท่านสามารถแชร์ลิงก์ให้เพื่อนคนอื่นๆได้ โดยไปที่จุด 3 จุดที่หน้าหลักของสสคสงขลาบอทแล้วกดปุ่มคัดลอกลิงก์ จากนั้นส่งต่อให้คนที่ท่านรู้จักได้เลยค่ะ
แผนพัฒนา LINE บอทในอนาคต เพิ่มการให้บริการคำปรึกษากฎหมายแรงงานเรือประมง เป็นภาษาพม่าหรือภาษากัมพูชา และนำร่องตัวอย่างนวัตกรรมในจังหวัดที่มีการใช้กฎหมายเรือประมง
ครับจากคลิปที่ท่านได้ชมไปผ่านไปเมื่อกี้นะครับ เป็นการนำเสนอผลการประเมินตนเองตามมาตรฐานการยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศประจำปี 2565 ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลานะครับ สำนักงานของเรานะครับมีความสำคัญในการดำเนินการ ของภารกิจกิจกรรมต่างๆ ตามนโยบายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ให้เป็นไปตามแนวทางมาตรฐาน GECC ครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านสถานที่ช่องทางการให้บริการ ระบบปฏิบัติการ ไปจนถึงการแก้ปัญหาการให้บริการ โดยการนำนวัตกรรมที่ทันสมัย และเข้าถึงง่ายมาประยุกต์ใช้ อีกทั้งเรายังมุ่งมั่นในเรื่องของการให้บริการที่รวดเร็ว สะดวก และสร้างความเป็นธรรม ให้แก่นายจ้างและลูกจ้างทุกคนที่เข้ามาใช้บริการอย่างประทับใจ กับผมนายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาและเจ้าที่ทุกคน พร้อมที่จะให้ช่วยเหลือ และให้บริการนายจ้างและลูกจ้างที่เข้ามา ใช้บริการอย่างเต็มที่และอย่างรวดเร็ว ซื่อสัตย์และยุติธรรม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ